สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิงม่องเบิงด่างนะครับผมที่ผมสั่งใส่ไว้เมื่อวาน ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับผม ใส่ทิมไว้นะครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับผม เป็นเน่าเบิดแล้วบ่ <laughs> เดี๋ยวสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องใส่ไปลองเบิงกะ คามันเขาเอิ้นเลย ได้ปลา ไปปิ้งไปป่นนะครับผม น้องที่แบบว่า ไม้แตกนี่แหละ ไปเบิ่งกันครับผมว่าสิมีปลาติดมองติดด่างบ่ครับผม ลุยกันครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวนี้ ปลาสลิดแง่ๆอยู่ครับ ตัวใดเอาได้ก็เอาครับตัวใดเอาบ่ได้ก็บ่ เพราะว่าหมู่บ้านนี่มื้อแลงเขาบ่ได้มาเบิ่ง ตัวนี้คืออ้วนหนาตึบแต่ว่าพี่น้องปลาสลิดแม่ ใหญ่ๆเด้อ โอ้แสดงว่าไข่ได้ดิ ตัวนี้ไหม เบิ่งจากลักษณะแล้ว จะปู เต็มกำมือเลย โอ้ยตัวนี้ พี่น้องพี่น้อง โอ้สลิดไหม สลิดงาม จุ่มนี่เอาบ่ได้พี่น้องตัวเน่า โอ้ ปลามันดินแห้งดิ มันถือกรอบใหญ่เขาเจ้า โอ้ย ตัวตายก็มีพี่น้อง ปลาสลิดมันมันถือก ผมบ่ได้มาเบิ่งนะ ตอนค่ำ ก็เลยใส่ถิ่มไว้ เขาเอิ้นเลย ข้าไปธุระอยู่ ตายตายตาย นี่ครับผม เหนียวบ่ได้เลยนี่มันเอา เนี่ยเน่า โอ้ยปลาดุกก็มีพี่น้องปลาดุกก็มี ตัวใดเอาบ่ได้ก็บ่เอาก็สิได้เก็บ ปลาดุก นี่ เป็นบ่ปลาดุกงามๆ ไปลงไป ปลา เราก็เอาได้สามตัวพี่น้อง ที่เหลือมันเน่าตายเนี่ย ปากกา ปลาตองปลาตองพี่น้อง ลาบได้อยู่พี่น้องได้หลายตัว ขิงเหนียวบ่ได้เลยพี่น้อง ขิงเหนียวเอ้ยแม่นี่ไหม เอาบ่ได้ครับ นี่ปลาสลิด สลิดเอาได้อยู่ เฮ้ย อืม อาย อืมพี่น้อง ปลาสลิดโอ้ย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเน่าพี่น้อง ตัวหนึ่งยัง ตัวนี้ตัวนี้บ่เน่า หาส่วนกัน ปลาสลิดโอ้ยอ้วน อ้วนแห้งพี่น้อง อ้วนไข่เลย อู้อิตาลึน พูดนะ ปลาไหม ปลาเออ เดือดตัวนะ ขีดตะลึนว่ะ ตอนนี้มีขีดตะลึนเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาสลิดพี่น้อง สลิดเมียใหญ่แฮง ใหญ่เลยเนี่ย โอ้คนอ่อนแต่ปลาสลิดตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยปลาตองอันนี้หลายหลายพี่น้อง ตอง ตองหน่อยเนี่ย เออ เอาไปได้ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องผลงานปลาเฮาก็ แต่ปลาสลิดเด้อพี่น้อง ปลาสลิดเอ้ย แม่ฝ่ามือเลยครับพี่น้อง เนี่ย เอ้ตัวรุ่นแบบฝ่ามือ เออปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องเนี่ย กันนี้แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆเนาะผมว่าปลาสลิดนี่ไข่กะคักนี่พี่น้องไข่แห้งเนี่ยท้องใหญ่ๆสิ <laughs> ตึกฝน
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้กับข้าวกับปลาครับผมปลาสลิดแม่งามๆนะครับผมแม่ใหญ่ๆงามๆใส่ฝ่ามือเลยนะครับผม นี่แหละครับผมเป็นวิถีแบบบ้านๆนะครับผม อ่ะยังมีปลาหลงเหลือให้เฮาได้ อยู่ได้กินด้วยครับพี่น้อง ครับเป็นวิถีแบบบ้านๆเนาะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ